ไดคัทรูปภาพคนแบบง่ายๆนะคะ กดบวกเลือกหน้ากระดาษนะคะ แล้วก็เลือกขนาด 3,000 คูณ 3,000 แล้วก็กดโอเคนะคะ จากนั้นก็ กดไปที่ layer นะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพ เลือกรูปภาพที่เราจะตัดมาได้เลย โอเคนะคะ ก็ขยายนะคะให้ ได้ตามขนาดที่เราต้องการ อยากจะตัดว่าอยากจะได้ใหญ่ขนาดไหนจะได้แบบตัดง่ายนะคะ พอได้ เสร็จแล้วก็กด ตกลง ต่อไปก็เลือกที่ยางลบนะคะ ตอนนี้จะเป็นตัวปรับขนาดของหัวยางลบนะคะว่าใหญ่เล็กแค่ไหนนะคะ จากนั้นก็เริ่มละเลงได้เลย ถ้าตรงไหนมันแคบนะคะ มันใหญ่มันแคบก็สามารถปรับหัวให้เข้ากับในแต่ละมุมได้เลย อันนี้มันสามารถขยายได้แบบเยอะมากๆนะคะ มันก็เลยจะทำให้ตัดง่าย นี่ก็ตัดไปเรื่อยๆ ก็ตัดไปเรื่อยๆนะคะ พอถึงตรงเส้นผมก็ ตัดทับไปเลยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันสามารถ ทำแบบให้เห็นเส้นผมเป็นเส้นๆที่มันแบบชี้ออกมาได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เดี๋ยวไว้แบบ advance กว่านี้นิดนึงนะคะ พอตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ กดไปตรง layer นะคะ แล้วก็เลือกพื้นข้างหลังนี่ ก็จะเช็คได้เลยว่า เอ้ย มันขาด มันขาวตรงไหนอีกไหม มัน ตัดไม่หมดตรงไหนอีกไหมนะคะ ถ้าโอเคแล้วก็กดไปที่ลูกศรแล้วก็ย้อนกลับไปหน้าแกลเลอรี่ได้เลย ต่อไปเราก็จะเซฟภาพนี้ให้เป็นไฟล์ PNG แบบโปร่งแสงด้านหลังนะคะ ก็เลือกไปที่เซฟแล้วก็ไปที่อันแรกเลยนะคะ Photo PNG นะคะ แล้วก็บันทึกรูปภาพได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเอาภาพเนี้ยที่เราตัดนะคะ เอาไปแปะนะคะในรูปภาพที่เราต้องการจะแปะ เดี๋ยวเราจะมา เพิ่มกระดาษก่อนนะคะ เอาขนาดเดิม 3,000 คูณ 3,000 นะคะ แล้วก็โอเคมาหน้านี้ เสร็จแล้วก็เลือก layer ค่ะ เสร็จปุ๊บก็เลือกรูปภาพพื้นหลังที่เราต้องการ จะเอาตัวที่ตัดเนี่ยไปวางนะคะขอเลือกเป็นรูปนี้แล้วกันนะคะ ต่อไปก็ขยาย ยืดเข้ายืดออกตามขนาดที่ตัวเองต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็พอได้ขนาดที่โอเคแล้วนะคะ ก็เช็คถูกสีเขียวได้เลยนะคะ จากนั้นก็เพิ่มรูปภาพอีกกดที่กล้องนะคะ แล้วก็เลือกภาพที่เราตัดเมื่อกี้ เห็นไหมคะ มันจะได้เป็นภาพเป็นไฟล์ PNG แล้วด้านหลังคือไม่มีแล้วนะคะ คือเราสามารถเอารูปนี้ไปแปะไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ นี่ มันก็จะเพิ่มความแบบว่าเป็นเอกลักษณ์ให้กับตัวเราเองว่าเฮ้ยรูปนี้ก็มีรูปเดียวนะอะไรอย่างนี้ไม่เหมือนใคร ไม่ซ้ำใครแน่นอนนะคะ ลองเอาไปตัดดูนะ ใครทำได้แล้วอย่าลืมเอามาอวดกันใต้คอมเมนต์โพสต์นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้าจ้า